I'm just a regular, everyday, normal motherfucker.
I told you in the first song, I'll tell you in another.
I'm just a regular, everyday, normal motherfucker.
I don't have a girlfriend, my hand's my only lover.
I'm just a regular, everyday, normal motherfucker.
One night.
ตายเป็นโค้ชไอ้เหี้ย
มาเล่น เล่นเป็นควายตอนตายเป็นมด
ไอ้
โอ้โหบ้านโคตรน้อยเลยจีบ
ไอ้เจี๊ยบ
ชิวหมูป่าดิ
จีบ
ฮัลโหล
ไม่ได้ซีโออ่ะ
เฮ้ยปืนกูเฮ้ยปืนไอ้เหี้ยนี่
ไม่ให้ปืนด้วยกูไม่ให้กูไม่ให้กู
จีบ
ไอ้เหี้ยนี่ปืนกูไอ้ตาไอ้เหี้ยนี่ไอ้ที่กูไม่มีปืนกูใช้หมัดเลยกูเป็นยงชุนนะเว้ยแต่มารี
ไม่ให้ เนี่ยเนี่ยเอาดิ
ไอ้สัตว์ปืนไม่มีกระสุนพ่อมึงไอ้เหี้ย
โอ้มาไหนวะโอ้
ยิงยิงยิงหัวพ่อมึงได้แต่
มาดิ
เอ้าก็ไอ้ที่ผายกระเป๋ากูไอ้ควยนี่ ไอ้ง่าย
เผาอะไรเผาอะไรวิ่ง
โอ๊ย
ไอ้เชี่ยเสียงอะไรวะเฮ้ยเสียงอะไรคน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 แน่
อะไรวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่คนไม่ใช่คนระเบิดกูปาเล่นเอง
โอ้โหวิ่ง
เปิดหาปลาหาพ่อมึงไอ้เหี้ย
โอ๊ย
กูไม่มีระเบิดแล้ว
ไอ้จิ๊บไอ้สัตว์
มีระเบิดลูกเดียว
กูเห็นเมื่อกี้เลยลอยมาเมื่อกี้เนี่ย
โอ้ยอย่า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 
กูมีระเบิดลูก
ไอ้เหี้ย
เล่เหี้ยทุเรศไอ้สัส
ทุเรศวะทุเรศเว้ยจิ๊บเลยเหี้ยแม่ง
ทุเรศ
ทุเรศไปยิบเลยที่
อ่าเชี่ยนี่
เออก็เรียกลิเก้
คนเขาก็เรียกอาม่า
ไอ้ตะกา
หน้าข้างหน้ามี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  go เลย
เอ้ยไม่เอาไม่สู้ไม่สู้ผมไม่สู้คนผมกลัว
เฮ้ย
ไม่สู้ไม่สู้ปล่อยปล่อยปล่อยเขาให้มีชีวิตไปเถอะเขาก็มีลูกมีเมียอาชีพ
ต้องเลย ไม่มี
เราเป็นนักมวยเรามีเราจะต่อยกันทำไมอาชีพเดียวกัน
เฮ้ยเฮ้ยบนข้างนี่
แปดสิบแปด
แปดสิบแปดสิบ
ไอ้
สิบไหนแปดสิบ
ไอ้สัตว์พุทธเขาพุทธเขามองกู
เข้าหัวหนึ่งหัวหนึ่งหัวหนึ่งแต่ไม่แตกแต่ไม่แตก
สวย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 
หัวไหน
ไม่แตก
เข้าหัวแต่ไม่แตก
อุ้ย
ใช่แล้วอามเจ็บมากเจ็บมากต้องชาร์จต้องชาร์จต้องชาร์จเจ็บมากเจ็บมาก
มีระเบิดปลาป่ะมีระเบิดปลาป่ะ
ว่ามันเข้าได้
สวยไอ้ชอบ
มาอีกวะ
รัด
หมดแล้วเหรอ
ไม่มีแล้วหมดแล้ว
มีอีกมีอีกมันน็อกโอ้โหเป็นกอง
มีปืนกูด้วยสัตว์
เฮ้ยเสียงเท้า
เฮ้ยเอาว่ะจิ๊บเก็บหมด
เชี่ยตรงนี้
ไอ้สัตว์
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ยอด
มาตรงนี้มาตรงนี้
ไอ้เชี่ยทำไม
หรือไม่เอา
มีกระสุนน้ำเงินน้ำม่วงมีอะไรไหม
น้ำม่วงโอ๊ย อุ้ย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 แรงอุ้ยอุ้ย
เรียบร้อยตายตายแน่
สไนสไนเหรอสไนเหรอ
ใช่อุ้ย
แถวแถวเนี้ยแถวเนี้ยใกล้มาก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 
อ้าวยิงทำไมวะเนี่ยอ่า
เจ็ดห้าเจ็ดห้า
กูกูเก็บแบบกูฟาร์มเดี๋ยวก็ไม่รู้ไม่สน
เอ้า ไม่ใช่ไอ้แค่มันยานี่หว่า
สายตาไม่ดีเลย
สายตาขยะไหนวะ
ไหนอะ
ไหนวะมึงยิงกันมันกูไม่เห็นอะไรใครเลยเนี่ยเอ้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยกระต๊อบข้างหน้า อุ้ยเนาะกระต๊อบข้างหน้าไอ้เหี้ยกระต๊อบข้างหน้าพวกมึงเห็นกระต๊อบเล็กๆข้างหน้า
เอ้าใครนอกวะ
กูเนาะ
อ๋อ
มาชุบคนหนึ่งปาคอนมาก็ได้มันอยู่กระต๊อบข้างหน้า
โอ้ย
ควันละปลาควันละ
นู่นน่ะ
ตรง
ยิงทำไม
โดนโดนโดนรีบ
นั้นเลยเหรอ
โอ้ยโอ้ย
โอเคแล้ว
ควันอะควันปล่อยปาควัน
กูไม่มี
ชุบเลยปาควันแล้วชุบเลย
ปลาแล้วปลาแล้วปลาควันแล้ว
ชุบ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 เลย
ตรงนู้นมีตรงนู้นตรงนี้ตรงนู้นมีตรงนู้นมี
ต้องมานะเหี้ย
ตะวันตะวันออกกลางเฮ้ย
ไม่ตีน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 มันมามันชาร์จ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 เนี่ยตรง
เอาตรงไหน
mark เลย ตาล่างเขาอะ
ลงมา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 
ชาร์จ
ลงมาขึ้นไปมาลงมา
เฮ้ยมันอยู่มันอยู่ข้างเขามันอยู่ข้างเขาไอ้ยางซ้าย
ไอ้เชี่ยกูโดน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 
ซ้ายยางไอ้เหี้ยมึงจะชุบอย่างเดียวเลยเหรอ
ซ้ายกูไหนวะซ้ายอ๋อนี่ซ้าย
ยิงก่อนยิงก่อนยิงก่อนยิงให้ตายก่อนยิงให้ตายก่อน
เจ็บมากอุ้ยเหี้ยเจ็บมากไอ้เหี้ย มันยูซี่ไอ้สัตว์กูสู้ไม่ได้
อ่ะกูตายชิดอย่างเคี้ยเลยซ้ำกูอ่ะ
เอ้าลงทุกคนเลยเฮีย
หยาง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 มันนี่มันจะซ้ำจะซ้ำหยางก็ไปยิง
ไอ้เชี่ยเรา
รับเพื่อน
ปั๊ม
ฝีมือเรากากมากเลยตอน
ชุบชุบชุบก่อนชุบก่อนเลยชุบก่อนเลยน่าจะไม่มีชาร์จปะน่าจะไม่ชาร์จปะ
นี่มัน
น่าจะไม่
นี่ไอ้
อุ้ยตีน
ชาร์จแล้ว
เหี้ย
ตีนอ่ะ
วิ่ง
เรียบร้อย
ไม่ช้า